ผู้รับเหมาก่อสร้างบ่
รอเป็นรอ
โอ้ เขาก็หลอก เจ้าเพิ่งเคยเห็นความหล่อ
ย่ำไหนกับวางแบบว่ายอง
ไปกินอะไร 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 ผู้รับเหมาก่อสร้างบ่
รอเป็นรอ
โอ้ เขาก็หลอก เจ้าเพิ่งเคยเห็นความหล่อ
ย่ำไหนกับวางแบบว่ายอง
ไปกินอะไร
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า